ซูโม่กิ๊กโพสต์สุดเศร้าหลังสูญเสีย รักแม่นะ ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นดราม่าสำหรับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันของไทย ที่กำลังร้อนแรงและระอุสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะมีทั้งฝ่ายคณะราษฎรที่ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกพร้อมกับแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ต่อมาก็มีม็อบเสื้อเหลืองที่ต้องการปกป้องสถาบันออกมา ซึ่งทำให้หลายฝ่ายนั้นเกิดความคิดเห็นเป็นทางการเมืองที่แตกต่างออกไป ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยพยายามมอนิเตอร์และสอบถามนักแสดง นักร้องหรือคนดังว่าอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ และนั่นแหละค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องก็เริ่มบานปลายไปเรื่อยๆสถานการณ์ก็มีความตึงเครียดมากขึ้น ตอนนี้ก็ได้มีดาราและคนบันเทิงออกมา call out และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดที่นักแสดงพิธีกรอย่างซูโม่กิ๊กหรือว่าเกียรติกิจเจริญได้ออกมาโพสต์ข้อความในพื้นที่โซเชียลของตัวเองค่ะ ได้มีการพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง Facebook ว่าเงียบไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะ และปิดท้ายด้วยการติดแฮชแท็กว่าเกิดในรัชกาลที่ 9 อย่างไรก็ตาม ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของซูโม่กิ๊กเป็นจำนวนมากค่ะ และล่าสุดนี้เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อป๋ากิ๊กของเรานั้นสูญเสียคุณแม่สุชาดากิจเจริญ โดยได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่า แม่สุชาจากไปอย่างสงบ เมื่อเวลา 20:15 น.ของวันนี้ก่อนจะมีการไลฟ์แค่นิดเดียวบอกว่ารักแม่นะ โดยคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับรายการต่างเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ